ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ พี่วรบจากพ่อบ้านใจกล้า Channel วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนการดาวน์โหลดเซิร์ฟต่างประเทศนะ ก็สืบเนื่องมาจากที่มีหลายๆคนเพื่อนๆนะทักเข้ามาใน inbox ส่วนตัวเลยว่าขอให้สอนการดาวน์โหลดเซิร์ฟต่างประเทศให้หน่อย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำการสอน ปกติแล้วเราก็เล่นเซิร์ฟ SEA เราก็เล่นได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเหตุผลที่เราจะต้องไปมุดไปดูเฮ้ยทำไมต้องไปเล่นเซิร์ฟนอกด้วย ping ก็เยอะก็ง่ายๆเลยก็คือเราจะได้รู้ไงว่าเกมเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้างที่จะเข้าเซิร์ฟมาเฮ้ยกิจกรรมเขามีอะไรมั่ง top player ต่างประเทศเขาใช้ rune แบบไหนเขาใส่ rune เล็ก rune ใหญ่ยังไงเกรดอนาคตมีอะไรจะอัปเดตอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับเป็นการรู้ข้อมูลล่วงหน้าว่ามันจะมีอะไรจะอัปเดตบ้าง แต่ว่าจะอัพเมื่อไหร่ตอนไหนอันนี้ไม่รู้จริงๆนะไม่ต้องถามเข้ามาว่าอัพเมื่อไหร่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการตลาดของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เขาไม่เหมือนกันส่วนที่จะมารีวิววันนี้ก็มี2เซิร์ฟก็คือเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็เซิร์ฟเกาหลีที่พี่สามารถดาวน์โหลดมาลองเล่นในคอมได้ส่วนเซิร์ฟจีนลองมาทุกวิธีแล้วมันทำไม่ได้ไม่รู้มันทำยังไงแต่ว่าไอเซิร์ฟเกาหลีกับเซิร์ฟไต้หวันอะมันสามารถ login ผ่านทั้ง Facebook ทั้ง Google ได้มันก็เลยแบบว่ายังไงมันก็อยู่อะมันไม่มีทางหายไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการดาวน์โหลดนั้นเป็นยังไงโอเคไปกันส่วนที่พี่จะมาสอนในวันนี้ก็คือการดาวน์โหลดเล่นผ่าน Emulator นะ Emulator ก็คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับรันแอปพลิเคชันในมือถือบน PC แต่คิดว่าในมือถือก็คงไม่แตกต่างกันมากเพราะว่าในคอมมันก็แค่ใช้ Emulator ใช่ไหมส่วนในมือถือก็ดาวน์โหลดตรงได้เลยโอเคอันดับแรกเลยคุณต้องมีโปรแกรม Emulator ก่อนนะถ้าถามว่าโปรแกรม Emulator พี่ตัวไหนดีมันดียังไงมันดีที่สุดอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าสเปคคอมแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะแล้วก็ใครใช้ตัวไหนแล้วไม่เด้งออกส่วนที่พี่ใช้ก็มี2ตัวก็คือตัว Nox กับ LD Player อันดับต่อมาเราก็ต้องไปโหลดตัว APK Pure สะกดว่า APK แล้วก็ Pure อะไร Pure P U R E กดเข้าไปมันก็จะมาที่หน้าตานี้ตอนนี้เรายังดาวน์โหลดเกมไม่ได้เอาไว้ก่อนเราโหลดตัวแอปพลิเคชันมันก่อนรูปหน้าตามจะเป็นตัว A เนี่ยเราก็ดาวน์โหลดไปรอสักครู่โอเคเสร็จแล้วไวมากเราก็ไปที่โปรแกรมเลยเข้าที่ APK เปิดโปรแกรมเลยง่ายไหมรอดาวน์โหลดนิดนึงพอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า APK Pro เรียบร้อยแล้วเราก็กดคลิกเข้าไปสำหรับในมือถือก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเหมือนกันหน้าตาแบบนี้เราก็กดคลิก search คำว่า Slam Dunk เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปอันเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ย Slam Dunk 3v3 Slam Dunk แต่ยังไม่ต้องติดตั้งนะเดี๋ยวเข้าไปที่แอปพลิเคชันก่อนไม่ต้องติดตั้งเพราะอันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่เราเล่นกันในเซิร์ฟ SEA เรากดลงมาลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาอ่ะอะไรนี้เราก็เจอแล้วไอ้หน้าตาอันเนี้ยหน้าตาเนี้ยคือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเราจะเล่นเซิร์ฟไหน เราก็เลือกไป แต่ว่าก็จะลองทำทั้ง2เซิร์ฟเลย กดเข้าวันนี้ก่อน กดติดตั้ง กดเข้าไป ความแตกต่างระหว่าง2เซิร์ฟนี้ก็คือเซิร์ฟไต้หวันจะไปไกลกว่า1ซีซั่น ไต้หวันเนี่ยมันเข้าซีซั่นที่ 5 และเกาหลีเพิ่งจะเข้าซีซั่นที่ 4 แล้วก็ตัวละครร่าง2ที่มีการแตกต่างกิจกรรมการแจกของเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวออกมาดาวน์โหลดติดตั้งของ2เซิร์ฟเลยทีเดียวโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว รอสักครู่แป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ดาวน์โหลด Slam Dunk Mobile ของเซิร์ฟไต้หวันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กดติดตั้ง ไฟล์อะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็กด Open ไปเลย รอสักครู่ดูดิจะเล่นได้ไหมแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็กด โอเคเนี่ยอันที่2โอเค ก็เข้าเกมมาก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟเนาะ อันนี้ก็ กดข้ามไปเลยโอเคกดข้าม เข้ามาหน้าตาแบบนี้รอมันดาวน์โหลด ไฟล์อีกสัก หน่อย แอปหนึ่งโอเคตอนนี้ดาวน์โหลดไฟล์ครบแล้วมันก็ถามว่าเนี่ยแหละไม่มีภาษาไทยอยู่หน่อยยอมรับก็กดยอมรับไป แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดเลื่อนลงไปเลื่อนไปให้สุดถึงจะตกลงโอเค เข้าหน้านี้ก็ทุกคนก็แม่มันมีภาษาไทยอยู่ด้วยน่าจะอ่านกันเข้าใจอันนี้ก็คือ guest นั่นเองก็คือเป็นผู้เข้าชมอันนี้ก็เชื่อมต่อรหัสกับทาง Gmail เชื่อมต่อ ID กับ Gmail ของเราถ้าเพิ่มอีกก็คือมี Facebook ล็อกอินมือถือแต่ว่าพี่มีบัญชีที่เชื่อมต่อไว้กับ Google ก็เดี๋ยวจะเข้าทาง Google เลยดูว่าตอนนี้ ID พี่มีอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยโอเคตอนนี้พี่ก็มีอยู่1 ID แต่ว่าเล่น2เซิร์ฟเอาไว้รับของเฉยๆไม่มีอะไรมากเพราะว่ามัน ping มันเยอะเราเล่นแค่ล็อกอินเอาของรางวัลเฉยๆก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์34ก็ เข้ามาที่หน้า จอเมนูเราก็จะประมาณนี้ มีกิจกรรม อะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเราก็อ่านเขาไม่ออกหรอกดูรูปเอา เล่นได้แล้วไม่ยากเลยเห็นไหม สิ่งที่จะต้องทำที่เรามุดมาเล่นน่ะนอกจากเราจะดูส่องดู rune แล้วก็กิจกรรมเนี่ยอันกิจกรรมวงล้อเนี่ยต้องกดเข้ามาทุกวันอันวันนี้พี่กดไปแล้วอันดับแรกเลยกิจกรรมวงล้อต้องกดทุกวันมันต้องมีวันไหนบ้างแหละที่มันจะเป็นวันของเราหรือไม่ก็ กดไปทุกวันก็200วันขำไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นอะไรมากมายเพราะว่าปิงมันค่อนข้างที่จะเยอะกิจกรรมรับได้แต่ลงแรงไม่ได้ก็มีแจกของฟรีเพชรอะไรอะที่มันแจกให้เราทุกวันแล้วกดรับไปแล้วก็มากดรับ ไอ้ ที่ฟรี1วันฟรีวันละครั้งอ่ะก็กดไปทุกวันเซิร์ฟนี้ตัวหลักที่พี่เล่นเลยก็คือฟุกุจังที่หลายๆคนชื่นชอบโอเคเราวันนี้เราข้ามไปเลยดีกว่าเนี่ยแหละก็คือเนี่ยเล่นได้และไม่ยากใน PC ในคอมพี่ว่าก็ที่ทำก็เหมือนกันแหละก็แค่โหลดตัว APKPure มาแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่เซิร์ฟเกาหลีกันต่อเลยดีกว่ามาในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีถึงมันจะเขียนว่าฮ่องกง limited อะไรแต่ดูหน้าตามันดูภาษาเป็นเซิร์ฟเกาหลีโอเคเราเปิดเข้าไปเลยเหมือนเดิม กดข้าม พอมาถึงหน้านี้ก็เหมือนเดิม เราจะผูก ID ไว้กับอะไรก็แล้วแต่เรา มี Facebook ด้วยนะ แต่ว่าพี่ก็ผูกไว้กับบัญชี Google ก็กดอ่านไม่ออกหรอก มั่วๆไป ให้มันขึ้นว่ายอมรับอ่ะ ก็เหมือนกัน อันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟเวอร์ ID ก็กดเข้าไป เรียบร้อย นี่แหละ คือหน้าตาของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี กิจกรรมอันนี้ก็ไม่รู้อะไรอ่ะ มันอ่านไม่ออกเนาะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดู อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ออก ตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีก็มีอัปเกรด ชุดของลูกว่าร่าง2เข้ามา แล้วก็มีอันนี้พี่เดาน่าจะเป็นการเติมเงินครั้งแรก ในส่วนของเซิร์ฟเกาหลี ภารกิจที่พี่จะทำก็เหมือนเดิมเหมือนกับที่ของเซิร์ฟไต้หวันก็คือหมุนวงล้อ หมุนวงล้อ อันนี้มันมีให้ อันนี้มันจะเป็นของเซนโดเข้ามาใหม่ แต่ยังไม่เข้า ยังกิจกรรมยังไม่เข้า แต่มันเตรียมไว้แล้วแหละแล้วก็รับของฟรีเหมือนเดิม มูนฟรีวันละครั้งก็เหมือนเดิม อันนี้พี่กดไปแล้ว ในเซิร์ฟเกาหลีนี้พี่ก็จะมีภารกิจที่พี่จะต้องทำอยู่ก็คือสะสมเพชรให้ได้มากที่สุด ดองไว้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะเล่นไม่ได้ เพราะเซิร์ฟเกาหลีนี่ถือว่า ping เยอะอยู่ พอสมควรเลยล่ะ 200เนี่ย เซิร์ฟไต้หวันนึงแค่ 80 ก็นี่ก็คือการสอนดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งคลิปง่ายๆสั้นๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ยังไม่รู้เนาะ ส่วนใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ส่วนใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ